เอ้า
เดี๋ยวมันกระโดด
อ่า เอ้ยมันอยู่ลึกเหมือนกันนะ
เอ้ย
นั่นกดลงไป
กดลงไปแล้วอะ
อ๋อมาเพิ่ม เฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้
ป้าสุจินได้ก่อนเพื่อนเลย
ยโอ้โหลงมาเราได้เลยนะครับ
ป้าสุจินลงถึงได้
ได้
อุ้ย
เลย
แล้ว
นี่คือ
ได้แล้วได้แล้ว
มาสคอต
ตัวใหญ่เลย
เออ
ตัวนำโชคเหรอเนี่ย
ตัวนำโชคเลย
โอ้โหสุดยอดเลย นี่ได้คนแร่กเลยนะครับ
นี คู่ของมันอยู่
แสดงว่าแสดงว่ามันอยู่โซนนี้
อยู่ที่บ้านเหลี่ยม
ฮะ
มันมีคู่กัน
แสดงว่ามันอยู่โซนนี้แล้ว
มันอยู่โซนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ไปไหนแล้วเราจะอยู่แถวนี้
มาเลยมาเลยป้าติ๊กมาเลย
นี่อันนี้เป็นกุ้งอะไรจ๊ะ
ไอ้
กุ้งเจบวย
แต่บอยหางแดง
แชบ๊วย
หางแดง
แชบ๊วยหางแดง
แต่หางของเราไม่แดงอ่ะ
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกหางแดง
เออแต่หางมันไม่แดง
อ๋อ แล้วปกติ
มันก็แดงนั่นแหละ
มันจะมีกุ้งอะไรบ้างจ๊ะแถวนี้
มีกุ้งกุลาดำมีกุ้งแสม
เออ
อืมอีกแล้วเธอจะมาคลำไหม
ไหนไหน
นี่มาดูอ่ะ
มาเลยมาเลย
ขอดูความรู้สึกหน่อย
เออมาคลำมาดูนี่
จับมือ
ไม่มือไม่มือเลย
เอา นั่น จับไว้นี่ไงหัวมัน
เออให้กำเลย
กูไม่ชัดๆนะปล่อยแล้วนะออ
โอ้ไม่แน่นเลยนะ
จับไว้เอา
เดี๋ยวมันกระโดด
อ่าเอ้ยมันอยู่ลึกเหมือนกันนะ
เอ้ย
นั่นกดลงไป
กดลงไปแล้วอ่ะ
อ๋อกดลงไปแล้วแต่ความจริงมันจะอยู่แบบว่า
กดให้มันจม
มัน
ทำไม
ปิ่มๆอย่างเงี้ย
เออมันอยู่บนผิวบนผิวดินอ่ะ
เดี๋ยวมันจะไปนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะไปนะ
นี่มาอีกตัวหนึ่งนะครับ
เออเอาใส่ไปเลย
ป้าจินจับมือยัดเลยนะครับใส่ลงไป
ถ้าอโนชาเราก็ทำแบบนั้นแหละ
<laughs>
ไม่นั้นคงหาไม่เจอ
อ๋อพี่โนก็คือจับมือจับมือทำเลยนะฮะ
ใช่ ป้าเอามือให้เขากำ
โอ้นี่ไม่เป็นได้ยังไงนะครับน้องไปทางนู้นนู้นนู้นขา
โอ้ได้กุลาแล้ว
โอ้ยอันนี้กุ้งอะไรเนี่ย
กุ้งกุลาดำ
กุลาดำมาแล้วนะครับตัวใหญ่นะครับอยู่ในมือป้าติ๊กแล้วนะครับสุดยอดเลยนะครับตัวนี้หายากไหมตัวนี้
เออ หายาก
เกือบคุณไปละ
คือในพื้นที่ตรงนี้มีมีกุ้งหลากหลายมากเนี่ยเจ้าเนี่ยแหละยากสุดใช่ไหม
อืม ใช่
อุ้ยผู้เห็นป้าติ๊กแบบเมื่อกี้เอาแบบมือแบบ
เอา
ทุ่มลงไปในน้ำคืออะไร
อ๋อ ถ้ากุ้งมันอยู่มันจะนอนนิ่ง
ตัวไม่ใช่เพนพี่ได้ตัวสาธิตพี่
อุ้ยเดี๋ยวกูต้องกระโดดทุ่มตัวให้น้ำกระจายบ้างไหมแล้วกุ้งมันก็จะแบบตกใจแล้วมันวุบลงไป
กุ้งมัน เออมันตกใจแล้วมันก็นอนจะนอนนิ่ง
อ๋อเป็นเทคนิคของป้าติ๊กนะครับ
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ